สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะก็แวะมาอัปเดตหลังจากที่เงียบเป็นไปนานเราเป็นยังกันบ้างคะแม่ก็ตอนนี้เราก็เรียกว่าเป็นอยู่ระยะฟื้นตัวเนาะฟื้นตัวจากการอยู่ในในขั้นตอนการรักษานะคะกันอย่างเข้มงวดแล้วก็โดยเฉพาะคุณแม่เองนะคะก็เป็นบุคคลที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลย พอเรารู้อย่างนั้นน่ะเรายิ่งต้องยิ่งต้องมีวินัยกับตัวเองคือทําทุกอย่างที่ที่จะให้ตัวเองฟื้นเร็วที่สุดนะคะซึ่งตรงนั้นน่ะในช่วงเวลาตรงนั้นน่ะยากมากคือสําหรับคนที่ไม่ได้เป็นโควิดจะไม่รู้เลยว่าโควิดเขาเข้ามาในสเต็ปแบบไหนบ้างนะคะเข้ามาแบบนุ่มๆลึกๆแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาในทุกวันได้เลยอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอบอกว่าโควิดมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาวันนี้อาจจะรู้สึกดีขึ้นพวกนี้ก็อาจจะลงมาอีกบอหรืออาจจะมีอะไรแทรกซ้อนกลับขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะคือมันต้องดูดูอาการวันต่อวันอยู่ตลอดเวลามีการปรับยาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็ในช่วงแรกคือเราทุกคนคือกินยากับนอนคือแทบไม่มีใครได้ใช่ค่ะไม่มีใครได้คุยอะไรกันเลยใช่ มันจะน้องมิกกี้น้อง,งเป็นอาจารย์อย่างนั้นเลยแลน้องพี่น้องมิกนี่ใเรียกว่าฟื้นตัวฟื้นตัวได้เร็วเป็นอย่างดีเ,เพราะเขาช่วยดูคนอืเพราะว่าเราจะต้องทํางานวัดไขวัดความดัน,นอะไรงกันเองตลอดนะคะแล้วก็สื่อสารกันผ่านทางโทรศัพท์เงี้ยคะ่ะอ่ะให้มิกกี้อัเปเดตอาการของมิกกก่อนค่ะโอเคค่ะอาการของมิกิีก็ค,คือที่ผ่านมาก็คือจะแบบมีเสียมหะมีไอมี ประมาณนั้นคะแล้วก็แบบมีหายใจยากบ้างเพราะว่าเพราะว่าพวกเราปลอดอักเสบทุกคนก็คือลงปอดทุกคนนะคะแต่ว่าก็คืออยู่ในขั้นที่รักษาได้แต่ว่าเราก็ต้องออคุณหมอก็จะเฝ้าระว,วังว่าไม่ให้มีอาการหรืออะไรอย่างอื่นที่แทรกซ้อนอย่างเงี้ยะค,ะค่ะ แ,แล้วก็สําคัญมากเลยก็คือต้องบริหารการหายใจของเรานะคะใ,ให้บริหารการหายใจใช่ใชเขาแม่ม<า>บอกบอดได้เลยว่าต้องต้องรักนะคะรักษาปอดเรามากๆเลยต่อนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยอวัยวะที่เราจะต้องคิดถึงมากๆเลยนะในช่วงเวลาใหม่และช่วงเวลาของโลกช่วงนี้ก็คือปอดจริงๆค่ะที่ไหนที่เขามีวิธีฝึกการหายใจอะไรง่ายๆนะก็ต้องทำเอาไว้จริงๆ mm hmm. แล้วก็ แม่เองอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนก็จะ mm. ต้องกลับมาดูแล mm. เรื่องการนอนหลับของตัวเองให้มีวินัยในเรื่องแบบนี้ให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ mm. เรื่องไอของแม่แปลกว่าแม่ไม่มีไอไม่มีไข้ไม่มีเสมหะเลยนะแต่แม่กลับมีภาวะอักเสบได้ครับคือยามันคอนโทรลไว้หมดแล้วแต่อาการข้างในเรายังมีอยู่อะ่ะเพราะฉะนั้นมันยิ่ง ยิ่งเรายิ่งต้องแบบว่าเออทําในส่วนรอบนอกของเราให้ดีที่สุดนะคะในอนามัยข้างนอกของเราเนี่ยต้องทําให้ดีที่สุดแล้วก็อยู่ในอยู่ในวินัยที่คุณหมอวางไว้อย่างเคร่งครัดจริงจริงจริงเพราะว่าอย่างของแผนก็จะมีเสมหะ มีไออะไรเงี้ยค่ะแต่ละวันมากน้อยก็ไม่เหมือนกันช่วงแรกๆก็คือว่ามีไม่ได้กลิ่นเนาะที่เราไม่ได้กลิ่นที่เราาว่ิ่มเริ่มไอแล้วก็เราเริ่มไม่ได้กลิ่นอ๋อไม่ได้กลิ่นมันคือเป็นแบบนี้นี่เองเลยแบบสังเกตเลยนะคะจริงทุกอย่างห่างไปเลยจริงแล้วก็พอเริ่มทานยาแ้บก็เริ่มกลเหมเออจริงเราก็กลัวว่าแล้วความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นี่เองเลยเงี้ยแต่พอมันค่อยๆเริ่มื้นขึ้นจนตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะนิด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 เออแต่ว่าก็พยายามทานยานอนพักอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ฟังคาแนะนําจากคุณหมออยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ที่สําคัญเหมือนกันก็คือที่เป็นคือเรื่องปอดแผ่นๆเรรู้สึกว่าเราหายใจได้ไม่เต็มปอดหรือว่าพอเราพูดอะไรเยอะๆเราไม่ได้นะเราเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราเรา เหนื่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในที่จํากัดยังไม่ได้เดิน<ม>เหินออกไปข้างนอกเลยยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราม,มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็แต,ตอนนี้ก็จะพยายามที่จะเออหายใจลึกๆสูดหายใจแล้วก็คุณหมอพูดช้าลงพูดให้ชา<ม>้<ม>ชาลงแล้วคุณหมอก็จะมาเอ็กซเรย์ปอดเราเรือ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงว่าเป็นยังไงบ้างการหายใจของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็สิ่งที่เราต้อง นาะดูแลแล้วก็ระวังกันก็คือรักษาสุขภาพกันตลอดในช่วงนี้ค่ะและหลังจากนี้ก็เช่นกันคุณหมอก็แนะนําว่าเหมือนเดิมอยาก่าแครัดใส่แมสสองชั้นล้างมือถูสบู่แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอลุุกครั้งนี้ค่ะใช่ค่ะก็คงต้องดูแล ตัวเองนะคนรอบข้างยันต่อไปใช่ค่ะก็แล้วก็ขอบคุณฝากขอบคุณทุกๆกําลังใจนะคะที่ส่งมาให้ในทุกๆช่องทางจริงๆไม่ว่าจะเป็นแผนคุณแม่น้องรวมถึงวันลาแฟนของคุญเชนนะคะหลานก็จะถามกันมาแล้วก็ลหลานๆด้วยอีก3คนเนาะที่ถามกันมาว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็กคนก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองดูแลรักษาตัวกันในช่วงนี้เราก็จะรีบหายค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองกันอย่างดีที่สุดนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอ,คขอบคุณค่ะ